สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOUSE GOD นิยายเสียงนำเสนอนวนิยายใหม่มีชื่อเรื่องว่าสามีข้าคือทรราช แต่ข้าต้องรอด แนวนวนิยายทะลุมิติพลิกชะตา จากภรรยาผู้ถูกลิขิตให้ตายสู่การกุมหัวใจของตัวร้าย จะทำอย่างไรเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในร่างของภรรยาหลวงที่ชะตากำหนดให้ต้องตายเร็วเพื่อเปิดทางให้ตัวเอกในนิยาย แถมสามีของคุณคือท่านอ๋องผู้สำเร็จราชการสุดหล่อเหลาแต่แสนเย็นชาและขึ้นชื่อว่าเป็นตัวร้ายของเรื่อง ภารกิจหลักคือต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เธอต้องงัดทุกกลยุทธ์เพื่อหนีจากจุดจบเดิมพร้อมๆกับต้องรับมือท่านอ๋องผู้แสนจะคาดเดาไม่ได้คนนี้จากความหวาดระแวงสู่ความผูกพันความรักจะก่อตัวขึ้นท่ามกลางอันตรายและการเมืองในวังหลวงได้หรือไม่ หรือเธอจะหนีไม่พ้นชะตากรรมที่ถูกขีดไว้ เรียนเชิญท่านผู้ฟังและผู้ติดตามทุกท่าน มาร่วมลุ้นระทึกไปกับการเอาตัวรอดการพลิกผันชะตากรรมและความรักสุดซับซ้อนที่อาจทำให้ท่านอ๋องตัวร้ายไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด เรื่องราวนี้จะทำให้คุณใจเต้นแรงและอยากรู้ตอนต่อไปจนหยุดไม่ได้ อย่าพลาดความสนุกนี้นะคะ ติดตามฟังสามีข้าคือทรราช แต่ข้าต้องรอด แล้วคุณจะหลงรักตัวละครเหล่านี้แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟัง MOUSE GOD นิยายเสียง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ